สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวค่ะ ซึ่งนั่นก็คือดาวพระพฤหัสนั่นเองค่ะ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่นะคะ ซึ่งจะทำการโคจรโยกย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมค่ะ ในช่วงก่อนหน้านี้นั้นดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรร่วมกันกับดาวพระเสาร์ทำให้ทุกๆลัคนาราศีเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะเมื่อดาวใหญ่สองดวงได้โคจรมาอยู่ด้วยกันมาเจอกันนะคะ อย่างดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์แล้วย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงกับทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะ แต่ในครั้งนี้นะคะ ดาวพระพฤหัสจะโคจรแยกออกจากดาวพระเสาร์ค่ะ ความคืบหน้าความรุ่งเรืองความก้าวหน้าต่างๆจะบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะดาวพระพฤหัสก็จะทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ดาวพระเสาร์ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ นี่ถือว่าเป็นจังหวะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นต่อทุกๆลัคนาราศี เราจะมาเช็คกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยนะคะ ว่าในจังหวะที่ดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ได้ทำการย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าดาวพระพฤหัสนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ในวันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2564 นี้ ดาวพระพฤหัสจะทำการโคจรโยกย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม นั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนลาภะของชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองค่ะและดาวพระพฤหัสก็จะอยู่ในจุดนี้ยาวไปจนถึงวันที่ 8 เมษายน ปี 2565 กินระยะเวลาประมาณ 5 เดือนนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ การที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาอยู่ที่เรือนลาภะแบบนี้ ส่งผลดีโดยตรงต่อชาวลัคนาราศีเมษอย่างแน่นอนค่ะ และจะต้องบอกว่าส่งผลดีมากกว่าช่วงวันที่ 29 มีนาคม ปี 2564 ที่ผ่านมาอีกนะคะ ในช่วงนั้นดาวพระพฤหัสก็ได้โคจรออกมาจากดาวพระเสาร์เช่นเดียวกัน แต่การโคจรในครั้งนั้นนะคะ จะมีการโคจรผิดปกติอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การโคจรพักองศา การเดินถอยหลังหรือเดินมนประมาณนี้นะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะจะไม่มีการเดินผิดปกติของดาวพระพฤหัสค่ะ จะเป็นการโคจรตามปกติ เป็นการโคจรไปข้างหน้านั่นเอง เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษคุณจะได้รับอิทธิพลด้านบวกจากดาวพระพฤหัสอย่างเต็มที่เต็มกำลังอย่างแน่นอนค่ะในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่มีความอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะมีการทะเลาะวิวาทกับหัวหน้างานกับผู้บังคับบัญชางาน รวมถึงเกิดความไม่สบายอกไม่สบายใจในเรื่องของการงาน หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย อยากจะบอกว่าหลังจากดาวพระพฤหัสโคจรยกย้ายมาอยู่ในเรือนลาภะคุณจะโล่งใจมากยิ่งขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้าอกเข้าใจคุณ บางครั้งเขาอาจจะเมตตาเอ็นดู หรือมองเห็นถึงศักยภาพของคุณ ถ้าในเรื่องของการงานนะ เขาจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคุณค่ะ ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านจากที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย หรืออาจจะเคยขัดแย้งกับคุณ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ทะเลาะกับคุณ ญาติผู้ใหญ่ที่มีปัญหาอึดอัดใจกัน ก็จะค่อยๆคลี่คลายเบาบางลงทุเลาลงไปได้นั่นเองค่ะ ในด้านการงานแล้วนะคะ คุณจะมีเพื่อนร่วมงาน จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน คอยช่วยเหลือคอยเกื้อหนุน คุณจะมีความสบายใจในเรื่องของการงานมากขึ้นค่ะ งานมีเกณฑ์ขยับดี งานมีเกณฑ์ขยับงานมีเกณฑ์ขับเคลื่อนไปข้างหน้า งานเยอะงานเข้าอาจจะมีความเหนื่อยบ้าง อาจจะมีความหนักหรือความเครียดเข้ามาบ้าง แต่โดยภาพรวมในระยะเวลา 5 เดือนตรงนี้นะคะ งานของคุณจะมีเกณฑ์ดี จะมีเกณฑ์ก้าวหน้าอย่างแน่นอนค่ะ เพราะดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณ โคจรเป็นเกษตราธิบดีแยกออกจากดาวพระพฤหัสแล้ว พระพฤหัสจะไม่ได้มาอยู่ร่วมกันกับดาวพระเสาร์แล้ว ดาวพระเสาร์จะทำหน้าที่ในเรื่องของการงานอย่างเต็มที่เต็มกำลังทำหน้าที่ของตัวเองไปส่วนดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนลาภะก็ทำหน้าที่ในส่วนนี้ของตัวเองซึ่งมันจะส่งเสริมกันให้การงานของชาวลัคนาราศีเมษนั้นก่อเกิดรายได้ใหม่ๆก่อเกิดรายได้พิเศษได้เงินจากต่างถิ่นได้เงินจากแดนไกลได้เงินจากต่างชาติต่างภาษามีรายรับเข้ามาเกิดผลประโยชน์ทางการเงินมากมายค่ะมีลาภมีผลเกิดขึ้นนะคะหรือชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีงานเยอะมากกว่าเดิมเหมือนที่สมัยบอกไปบางคนทำงานประจำนะคะก็อาจจะได้มีงานใหม่หรือว่าจ็อบเสริมจ็อบพิเศษที่คุณสามารถทำควบคู่ไปกับงานประจำได้ทำให้คุณเกิดหน้าที่ใหม่ๆทำให้คุณเกิดงานใหม่ทำให้คุณเกิดช่องทางรายได้ใหม่ๆส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจมีหน้าร้านเป็นของตัวเองไม่ว่าจะทางออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามแต่ จะส่งผลทำให้คุณนั้นมีชื่อเสียงเพิ่มมากยิ่งขึ้นมีเครดิตทางการงานบางคนอาจจะได้พัฒนาต่อยอดหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิธีการทำงานใหม่ๆซึ่งการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับวิธีการทำงานของชาวลัคนาราศีเมษในครั้งนี้จะมีเกณฑ์เอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องบางคนได้เชื่อมกับออนไลน์บางคนได้เชื่อมกับโซเชียลหรือเชื่อมกับอุปกรณ์ที่มันมีความล้ำหน้าล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นจะมีมุมที่ดีเข้ามานั่นเองนะคะรวมถึงการงานของคุณจะมีคนป้อนงานให้มีคนชักชวนมีคนชักจูงมีคนดึงตัวคุณไปร่วมงานใครที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษที่มีคนรักหรือมีคู่รักหรืออาจจะไม่ได้มีคนรักคู่รักก็ตามแต่อาจจะเป็นคู่หุ้นส่วนหรือคู่ partner ก็ได้นะคะคู่ค้าคู่สัญญาก็ได้นะเขาเหล่านั้นจะมาช่วยผลักดันในเรื่องของการงานให้กับคุณค่ะถ้าคุณติดขัดมีปัญหาเรื่องใดบางคนได้คู่สามีหรือคู่ภรรยามาช่วยแก้ไขปัญหามาช่วยหาทางออกหรือบางคนได้คู่ค้าคู่ partner มาช่วยแนะนำหรือช่วยกันหาวิธีแก้ไขหาวิธีรับมือนั่นเองค่ะแต่ชาวลัคนาราศีเมษคะในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะตรงนี้คุณต้องไม่ลืมว่าตัวคุณเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณต้องเพิ่มทักษะให้กับตัวเองเรียนรู้เพิ่มปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพปรับเปลี่ยนวิธีการคิดปรับเปลี่ยนวิธีการใหม่ๆวิธีการเดิมถ้ามันไม่ work ถ้าไม่ได้ผลให้โละวิธีการเก่าทิ้งค่ะงานใดที่มันทำแล้วมันไม่มีการพัฒนาต่อยอดไม่ก้าวหน้า หางานใหม่ค่ะหางานเสริมค่ะหางานเพิ่มค่ะอาจจะไม่ถึงขั้นลาออกแล้วไปสมัครที่ใหม่แต่ต้องทำอย่างอื่นควบคู่กันไปด้วยไม่เช่นนั้นตัวคุณจะจมปลักอยู่ที่เดิมนะชาวลัคนาราศีเมษคุณจะต้องฟังไว้เลยว่าการที่ดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่มาอยู่ในเรือนลาภะนี้มันเป็นจังหวะกอบโกยของคุณนั่นเองค่ะโอกาสใดที่มันเป็น ที่มันเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตคุณในตอนนี้โกยได้รีบโกยตักได้ให้รีบกักให้ตักเลยนะคะแต่ในเรื่องของรายจ่ายก็อยากจะฝากชาวลัคนาราศีเมษให้ระมัดระวังและรอบคอบให้มากขึ้นนะช่วง5เดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์จ่ายไปเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับคนในครอบครัวมากขึ้นค่ะอาจจะมีการตกแต่งบ้านต่อเติมบ้านหรือซ่อมแซมรถอาจจะมีการใช้จ่ายไปในเรื่องของสุขภาพทั้งของตัวเองและคนในครอบครัวใครเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายคุณก็อาจจะยื่นมือเข้าไปช่วยในเรื่องของการรักษาพยาบาลต่างๆนะคะรวมถึงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษจะเดินทางไปไหนมาไหนเช็ครถเช็คราให้ดีและบางทีอาจจะหกล้มลื่นล้มนะคะปวดขาปวดเข่าเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ